เรียบร้อยบัดน,นี้พี่น้องนี่กระทงังมออรถนี่น้อยบุญง่ายกระทังนี่กระทังนี่ป้านมาเทีงงเ่ยงแถวตอนเที่ยงการเที่ยงแถวนึงเบิ้งป้าบัดน,นี้โอ้ทุของแท้ฮท <c oughs> นเฮ้ยเหนียวบุญง่ายกระทังบุแม่น้อยได้นี่โอ้ยทอลงนะบัดน,นี้

เนี่ยว่ากิบมึงนี่ยกิบมึงเนี่ยลุกตัวให้ต่ไม่คุ้หูอยู่เนาะต้อดีจนล่บดนี้อ้เนดีจะไล่อกเทเห็นแล้วเห็นแล้วบบนี้มึงแน่พี่น้องเอ้ยโอ้โถูกึกแบบนี้เล่นไปทั่วพื้นรถผู

ปุ๊กรีนี่ฮะอ๋อปาปาปาอ๋อเฮตุไดง้อไปได้บ่าดีง้อไปก็ไม่ได้บาดีนักบาดีเวทกรมอโอ้ลายดีพี่น้องึงเนียเฉพาะปเช็งี้นี่ะข้อังหกปาดุังหักตะข้อจะมีอยู่เล็กน้อยมัน้อยนลายีนี่ฮะนับกับบุค่คเนาะ ไปพอได้ได้เนอะงไปพอได้รอกนี่ปลาเป็นพันตัวเลยนี่ฮะฝลุงแกไปโอ้พี่น้องมเนี่ยจับไปปลาปลาปลาอันนี้เป็นปลาเนี่ยฮะเอาไปทำมาเลียนนี่แน่นจะนีกระยังนี่นี่บันนี้อาังมาเลียนนี่ฮะปลาดูนี่นะครับล่างปลาล่างปลา งอไปเนาะงอประคืบอืมนักปลาไปน้อยนี่อยปลาไปน้อยหน่อยได้หนิครับปลาเป็นพันผูกเป็นพันก็ตโตปลานี่ถ้าเอาตัวนี้กับมือพอนะครับเอาตัวเดียวนี่เอาตัวนั้นบ่เอาตัวเดียวนี่ได้ละเอาเมื่อให้เล็กกี่เนี่ยนะทอดได้หน่เบิงแน่โอ้ตาขาวมันใหม่ตอนมันลูกนะช่วยชวยให้เด็กขนบมแซเฟ่นะกินบซแซ่บนะบ่บ่เลย ไฮ้อันยังอ่ะตักปลาจิ้มไว้นยะดูาห้ขังกิ้มกัน้ยข้าวกรันล้วมนเลข้าวกมนละ3คนละามาอ๋อหนึ่งสองมสี่ห้าหเจดเจพูดพี่น้องนี่โอ้คู่เบอเกิดหกู่กางนี่หากได้หนึ่งหักได้สามหนึ่งเาแตมันตังมือได้นิยบวกกระซามถกใส่นาะ Ngoài thôi choy, choy, chị chồng được nó chồng tên nóng của mình chị tên chồng chị tên chồng tên cái นับไปไกลพคู่ก็แ้คู่นได้ป่ามาแกนคู่นะมันแงการกินปันการกินพี่น้องปันพี่กัน้องกินอู้ยังอ่ะนมากัะท่านโคกมากนกะดีมากัะทันก็พราะมากระท่นพี่น้องเอ้ยบังเนยนย่างอยู่ในมากัท่านนะ ลายดีนะบังผัโอ้โหแนาะโอ้ยกระทันน่พี่น้องเอ้ยแน่นี่อ้ยลายบอเบิ้งรดนี่เบิ้งรดนี่ไอเห็นกระคราเด้วยนี่ชัดเจนเจด้วยนี่ฮะใครอยากกินสม่ารดนี่ป้าชงสับปะเกงเอาชื่อบาดนี่แน่ห้อยย่างอยู like oh. like that? Like that. Like that. ่ง่ายจนจะขักง่ายจนจะกลมกระทันก็ดี ว่าหไปเยวไปหาเตตาหลายขนาดนี่อีกว่านพงทำย่างนี่ป้าน้าหมทำย่างแน่ยิงไกปลาตัวเฟ้อหิ้ไปแล้วเรียบร้อยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดพูดเนาะ ปลาเติ่ให้ปาคออกนอนปลาเค็งปานแปดพูดปลาเค็งปียูลาคอปันเจพูดบ่หรือแปดพูดจำกันรอองันง่ายเพ่บอเลยว่านี่างนัอันนี้คือเป็นช่วงของปลาเค็งเป็นช่วงของปลาเค็งปลาหมพี่น้อยปลาพยาบาลยังช่วงของปลาคอนี่พู้ชีวีพวกปลาขาวแล้วก็ปลาซิวย่งหลาย คู่เต็นคู่เป็นกระทางอุ้ยปันบอลอันว่าอันนั่นก็ได้เอ้าเต็นกันรุ่นบอลรุ่นกระลกตักโคมนะปั่นบอะมือแต่เป็นใช่ยังตกลงกันปั่นกันบ่ได้พี่น้องมันหลายพุทมันมันหลายพุทมันบ่มีกระทางไทยเพราะว่าจะคัดแยกงแปลว่าเอาปลาคอปันแต่ปลาคอปลาเข็งปลนแต่ปลาเข็งปลาดุกปลนแต่ปลาดุกบ่มีกระทางแบบนี้ ปลามันมีอยู่สาิอย่างนี่มันก็ต้องอยู่สามสิ้นปุ้งน้อยในกระถางนี้สรวบกันน้ำจันจะบุเปื่อยกระถางนี้อ้ัดแบบนี้เฮ็ดได้แบดนี้มื่อชุ่มก็บบ่นเ้มื่อร้อกแบบนี้น้ำใส่ด้าหลังน้ำใด้างแ้หลย

แข่งเ้วใครขึ้นสวยด้วยนะสวยด้วยนะพี่เมส์น่ัปิสวยนะใคปันไม่่ทั้งปันมาทั้งน่ะมาเลยน้อง้าปันั้ก็สิบปันแปดในกานบวโบโบโบปนเอาแตมาต้อการอนุ่านะขู่มาเอาเกับพฟเนาะ่านหอยเอาฉลุดเมื่อดอกนี่ปัญหาแค่ เอาพีกินนี่ปลาใหม่ก้อนชุกได้น่ะนะก้อนตรวจตรวจได้น่ะกอโตหาไดจักักกันตักจิบเอวนี่นะเช้าเดียวนึ่งหาได้เช้านึงโอ้ปลาเป็ดพันเพื่อที่ปลนแล้วนี่มือชุ่มมันบั่นย่างนีหนาที่นี่ท่านั่ย่างนี่ท่นหั่นี่างนี่ท่านหันย่างที่ของใบนี่ตัวนี้น่มององลาขง โบแมนได้แต่ปลาได้เนี่ยมึงเนี่ยได้ผักหอมอีกหนึ่งทงชองทงชามทงนี่ผีผักหอมผักบัว <c oughs> คุ้มค่านะมาเอาปลาได้ทังผักหอมนำ <c oughs> อ้ำคือกี่ดีนี่ฮะ <c oughs> ได้ทั้งผักได้ทั้งพักงันปลาได้ผักกระเดา <c oughs> ครบชุดดูนี่ฮะครบเครื่องเรื่องเนือย่างา <c oughs> ได้กิ <c oughs> นหากระดาษสามซิปยังอีกปู่ิ่งเนี่ยเด็กน้อยกันลาหลาย พอทีมพอมูอลไรมาหนีม้วนขนาดพอทีมหนีม้วนคณะมึงเนีฮะถูกขนาดกระโดดใส่แกมันข้า şey นี้กับคนปั่นปลาป่านปลาขึ้แกมันถูกโอ้หลุดแกมันหลุดแกมันแกคนเต็มรถอ๋อหลุดแก่ละมันถูกทั้งละมันทั้งอันหัวมันละมันพอดีเขาแข่งกิ้ว ไงดิหน่ามันยังไง่ะใครใครใครแต่นี่เฮ้ยลงแต่หนมาหน่ะแต่นี่บแต่นี่เนาะเะโมแม่นมันโดลงทางนี่แม่นแ้ปาอยู่แ้ยปันี่ไม่ได้เขาเจ้ากินบ่เลยปลาอันนี้บอปันบุคูบอมาน โอนมันบุพเพนี้โอบุพเก็ยานะมันอยเขียวกัเอามาปั่นกันได้ว่าอันตัวคุยยังไงเออมันยยังไงคุยาเออคุยบามาปั่นกัน่ะด้วยผู้ชองปั่นกันกินฮ่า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 ฮาฮ่าฮ่า่าฮ่าฮ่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 าฮ่าฮาฮ่่าฮาฮ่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 า่าฮ่าฮ่าาฮ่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 าาฮ่า กุ้งเลยค่ะกุ้งี้ออยเรอะรสหน่อยว่าลายนี้ปัดยนเมื่อยม่แล้วนี่ท่านั่กับพ่อท่านั่งบนี้มันจิ้กับเขาเลยวะ้น่อปลาเฮงกวเาได้ลายนีนี่นั่นแล้วนั่นมันปัดนั่นแล้วนะปัดตั้งแต่สามมุมคึงปมุคนงหันหามุง

มีแต่แม่หมอดแม่หมอเพยว่าได้ว่าววอยากกินปิ้งปลาโชวแ์แซ้าแค้บ่ายอยู่พูดมั้ยปิ้งปลาเปล่าะงัวได้งัวได้ค่ะงัวเพยมาป่ะนี่ง่ายอยา่างเดียจนว่าเปลี่ยนกัน<อ>ตักปันพี่นอ้องเอ้ยจังหน่อยจังหลายเป็นเจ็บแอลอสมุนก์เคืองยังหมดแล้วคณะถ้วยนะหาตักเป็นถ้วยเป็นถ้วยเป็นถ้วยคัดปัน ขาปั่เป็นโตนี่ยัดกุ้งยู่ยแต่ยังหายเียงคืนลายดีเนาะมาทำจะคบจนเมื่อยจนคำลูกขาน้อยคนอยกกินทอดนี่ดนเดีกินกระเลมอกินก้งมันลุมหนาวเป็นวัดเป็นไอเป็นไข่เป็นไข่ออขได้กินกะเลบนะ,ะมมกะเลมใหม่กะเลมแบบใหม่กะเลมแบบใหม่ แบไกัเลมบม่นซีมันม่เชานั่นแหละเฮืนนำเอยไทยไรกับโได้กินแล้วกับเลมมดกิน้แยันนือนเนี่ยังได้กินกับเลมเนอะโอเคแห่เนี้ยอยู่ได้กินยะมืนี่นะโอ้โหอย่าม่รงตตัวกูไปันม่ัวกับพองัว งัวกระายพี่น้องเอ้ยงัวงัวพู้ใหญ่นี่มากินหมากกับทันท่านกระายงัวกระไลตากระายนั่งชาบน้างไหมปั่นโช็อตมุ้งยังบดเบิดเนาะแค่มากับเพียมท่าได้ไหม